ได้ฤกษ์เข้ากระทรวงกลาโหมเป็นที่เรียบร้อยของภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีการเดินตรวจแถวของกองทัพเกียรติยศผสม3เหล่าทัพท่ามกลางนายทหารระดับสูงในกองทัพให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่ง โดยภายหลังเสร็จพิธี ภูมิธรรมได้เข้าไปรับฟังบรรยายสรุปภารกิจกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ ทั้งการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องอธิปไตย สนับสนุนนโยบายรัฐบาล รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ ขณะเดียวกัน ภูมิธรรมได้กำหนดภารกิจเร่งด่วนต่อการสร้างกำลังพลสำรองและการเกณฑ์ทหารให้ผ่านการจัดระบบที่เหมาะสม ไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ นอกจากนี้ภูมิธรรมยังประกาศอยากเห็นทหารเกณฑ์ในปัจจุบันทั้งจากกลุ่มลูกหลานชาวบ้านที่ขาดโอกาสกับกลุ่มปัญญาชนที่เข้ามาใช้ชีวิตในรั้วทหาร 2 ปีให้เป็นทรัพยากรสำคัญที่เติมศักยภาพทดแทนกำลังพลในหน่วยงานราชการ ก่อนจะยกตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ที่ประสบความสำเร็จเรื่องกำลังพลสำรอง จึงอยากให้3เหล่าทัพนำมาเป็นต้นแบบและพร้อมจะติดตามความคืบหน้าในทุกปี ส่วนภารกิจการตรวจเยี่ยม3เหล่าทัพนั้นจะเดินทางไปภายหลัง แต่จะไปเยี่ยมกำลังพลที่ผ่านการปกป้องอธิปไตยเป็นอันดับแรกที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกถนนวิภาวดี ถัดมาจะกำหนดลงพื้นที่ดูศักยภาพของหน่วยงานทหารช่างทั้ง3เหล่าทัพและหน่วยทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยว่ามีแผนในการจัดระบบในการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอดปีหรือไม่สำหรับเผือกร้อนโผทหารต้องนัดพิจารณากันใหม่ที่ต้องจับตาอยู่ที่กองทัพบกในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2และอีกหลายตำแหน่งในกองทัพภาคที่2รวมถึงเก้าอี้แม่ทัพภาคที่4ที่มีกระแสว่าฝ่ายการเมืองมีความพยายามผลักดันคนของตัวเอง ส่วนกองทัพเรือยังติดปัญหาเก้าอี้ผบ.ทร.ภายหลังมีกระแสว่าบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.ทร.คนปัจจุบันเสนอชื่อคนนอก5ฉลามทัพเรือมารับตำแหน่งก็เป็นเก้าอี้สำคัญที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะมีข้อสรุปอย่างไรนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องเรือดำน้ำที่เคยเจาะเข้าครม.มาแล้วในยุคเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะประเด็นข้อกังวลเรื่องเครื่องยนต์ก็ได้รับการการันตีจากเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วว่าสามารถเดินหน้าต่อได้และไม่มีปัญหาตามมาภายหลังแต่เมื่อตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ทำให้ปมปัญหาเรื่องเรือดำน้ำรวมถึงโครงการจัดซื้อเครื่องบินกริปเพนของกองทัพอากาศก็ต้องติดตามว่าจะมีการหยิบมาทบทวนหรือไม่ ที่สำคัญในการเข้ากระทรวงกลาโหมวันแรกภูมิธรรมได้ให้ความมั่นใจต่อผบ.เหล่าทัพว่าการเข้ามารับตำแหน่งครั้งนี้ไม่ได้มาสร้างความแตกแยกหรือถูกส่งให้มาแก้แค้นใครแต่จะมาช่วยพัฒนากองทัพส่วนภาพจำอดีตนักศึกษา 6 ตุลาปี 2519 หนีเข้าป่าและเคยร่วมขับเคลื่อนงานกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยถึงแม้ก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะบอกว่าจำไม่ค่อยได้เพราะผ่านมา 50 ปีแล้วแต่ถึงอย่างไรก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเคลื่อนไหวในอดีตของภูมิธรรมย่อมไม่พ้นถูกจับตาจากคนในกองทัพตลอดการดำรงตำแหน่งเมื่อกลไกด้านความมั่นคงเป็นหนึ่งในอำนาจที่ต้องสร้างความเชื่อมั่นระหว่างฝ่ายการเมืองและกองทัพทั้งสิ้น